สูงสุดในบ่วงโซ่อาหารของ Porsche ไนน์ อีเลฟเว่น แรงม้าเยอะที่สุด Techart Complete รถที่ใช่ สเปคผู้ชายที่ชอบ
อย่ามาเล่นกับไฟ
Most people do not engage in a methodical process of questioning, evaluation of assumptions, investigation,
I decided to play it safe and I shouldn't.
information gathering.
In a hoodie with my face all crooked. Suckers hate, it's all goody. They just wanna say what you shouldn't, say what you couldn't do, but look it, they softer than pudding, <laughs> sweeter than a chocolate chip cookie. So I punched they number like a bookie. They wishing they could cook me. They wishing they was fishing and could hook me. They wishing they could tell it.
เควิน บี เค เค กาลาด เควิน บี เค เค กาลาด เควิน บี เค เค กาลาดค่ะ เควิน บี เค เค กาลาด
But I'm in chess mode. Damn. Laced up. Check. Bags packed. Check. Make moves. Check.
โยสวัสดีครับ Kevin BKK Channel กับจานปั้นครับวันนี้ เฮ้ย วันนี้นะครับเรามีรถสวยแบบบอกเลยว่าเป็น Top of the line นะครับผม หรือว่าเรียกว่าสูงสุดในบ่วงโซ่อาหารของ Porsche ไนน์ อีเลฟเว่น นะ อยู่ซ้ายมือผมเลยนะครับผม อันนี้นะครับคือ Porsche ไนน์ อีเลฟเว่น รหัส เก้าเก้าสอง Turbo S ครับผม yeah โคตรสุดนะครับ รถในฝันของเควินนะครับ เพื่อนๆสามารถเป็นเจ้าของได้เลยนะครับ และแน่นอนผมเชื่อนะครับ หลายๆคนที่ดู Porsche ไนน์ อีเลฟเว่น อยู่นะครับ รับรองครับ ทราบอยู่แล้วว่าตัวนี้คือง่ายๆเป็นตัวที่แรงม้าเยอะที่สุดในสายเลือดหรือสายงานผลิตของตัว ไนน์ อีเลฟเว่น เลยก็ว่าได้ครับ เครื่องเนี่ยแรงม้าเยอะกว่าตัว gt3 rs อีกนะ สุดทางเลยนะ ถ้าสุดกว่านี้ก็ต้อง gt2 rs ไปแล้ว ราคาแบบกระฉูด สามสิบ กว่าล้านนะครับผม ณ วันนี้ ไนน์ อีเลฟเว่น Turbo S Techart Flyweight นะครับ ราคาสนนอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านบาทนะครับผม หรือไม่ว่าจะเป็น Techart จี ที Street R นะครับ ที่ราคาสนนอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดเก้า ล้านบาท วันนี้เคเว่นนะครับ เอา Porsche ไนน์ อีเลฟเว่น Turbo S Techart Complete คันนี้นะให้เพื่อนๆเป็นเจ้าของได้ในราคาที่ตัดกันไปเลยครึ่งหนึ่งนะครับ ยี่สิบสามจุดเก้า ล้านบาทเท่านั้นเอง Let's go ประหยัดไป สิบเจ็ด ล้านนะครับ ได้ตัว Techart Complete แบบนี้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ รถคันนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ไมล์นะครับ แค่ เก้าพัน โลเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูออปชั่นกันเลยครับ วันนี้นะครับเรามาดูใบออปชั่นนะครับผมของ เก้าเก้าสอง นะครับ Techart เดือด เดือดมากวันนี้นะครับ ไล่เลยนะครับ แปด Speed พี ดี เค นะครับผม เกียร์ แปด Speed แล้วเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับ Porsche Torque Vectoring Plus นะครับผม พี ที วี นะครับ มีด้วยนะครับผม ต่อไปนะครับ eighteen ways Electric Adaptive Sport Seats นะครับผมเบาะแบบ สิบแปด way Sport Chrono นะครับ แล้วก็ตัว Compass in Black ด้วยนะครับ ก็คือจะมาเป็นตัว Chrono สีดำนั่นเองนะครับ Rear Axle Steering นะครับ ตัวนี้ครับเลี้ยวล้อหลัง ล้อหลังกระดิกนะตึ๊ด โอเคครับ แล้วก็ออปชันที่เรียกได้ว่าเป็นออปชันราคาหลักล้านนะฮะ Porsche Ceramic Composite Brake พี ซี ซี บี นะฮะเต็มมากคาลิเปอร์นี่นึกว่าลูกแตงโมอ่ะนึกว่าแตงโมหั่นครึ่งอ่ะ ใหญ่มาก Wheel Center Set with Full Color Porsche Crest นะครับผม ตัวดุมล้อนะครับ มีโลโก้ Porsche แบบ Full Color Porsche Dynamic Chassis Control นะครับ พี ดี ซี ซี นะครับผม Seat Heating Front นะครับ มีมาด้วยนะครับ เบาะอุ่นนะครับ Sport Exhaust System in Black คันนี้มี Sport Exhaust มาด้วยและที่สำคัญนะครับ ท่อเป็น Techart แบบคาร์บอนด้วยนะฮะ สุดยอดเลยนะครับ พี เอ เอส เอ็ม นะครับผม Sport Suspension เพราะฉะนั้นนะครับ ต่ำลงมา lower ลงมาอีก สิบมิลลิเมตรด้วยนะครับผม Power Steering Plus นะครับ Heated Multifunction จี ที Sport Steering Wheel นะครับ อันนี้ให้มาด้วยแต่ว่าอันนี้นะครับ ให้เป็นพวงมาลัยแบบ Techart ไปด้วยเลย Complete ซึ่งเป็น Dry Carbon ด้วยตัวนี้ Front Axle Lift System นะครับ เพื่อนๆ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าตัวชุด Part Techart ของเพื่อนๆ จะครูด เพราะว่าเรามียกหน้าครับตลอดเวลานะครับผม Electric Slide Tilt Glass Sunroof นะครับหลังคา Panoramic นั่นเองนะครับผม Porsche Entry and Drive นะครับผม โอ้โห ออปชั่นแน่นมากคันนี้ คือชี้อะไรติ๊กหมด ชี้อะไรมีหมดนะครับ ด้วยความที่เป็น Turbo S Privacy Glass นะครับ ข้างหลังเป็นกระจกแบบรมดำมาจากโรงงานนะครับ Illuminated Door Sill Guards in Carbon นะครับผมให้มาด้วยนะครับ ตัว Door Sill Guards Lane Change Assist นะครับ มีไฟเตือนกระพริบกระพริบ แอล อี ดี Main Headlight in Black with Matrix Beam นะครับ หรือว่าเป็นไฟระบบ พี ดี แอล เอส Plus ของ Porsche นั่นเองครับ รุ่นใหม่นี้จะมีเขียนด้วยนะครับ ตรงนี้ว่า Excite อยู่ที่ตัวโคมเลยนะครับ Burmester High End Surround System นะเครื่องเสียงนะครับที่มีมูลค่าเกินกว่าครึ่งล้านบาทอีกนะครับผมให้มาอีกด้วยนะครับผม Ambient Lighting นะครับภายในมีไฟ Ambient ให้นะครับ Porsche Logo แอล อี ดี Door Courtesy Lights เวลาเปิดประตูมาปุ๊บ มีโลโก้ Porsche ออกมาด้วยนะครับ twenty and twenty-one inch nine eleven Turbo S Wheels นะครับล้อ Turbo S ล้อหน้าคู่หน้า ยี่สิบ ล้อคู่หลังขอบ ยี่สิบเอ็ด นะครับผม Apple CarPlay มาแล้วนะครับผม Matte Carbon Interior Package เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะได้ Interior Package นะครับเป็นคาร์บอนแบบด้านด้วย ซึ่งเป็นรุ่นใหม่กว่ารุ่นที่แล้ว ซึ่งเป็นคาร์บอนเงานะครับ Roof Lining in Alcantara นะครับหลังคาต่างๆ ผ้า Alcantara หมดเลยนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ Electric Folding Exterior Mirrors นะครับ ก็จะได้เป็นตัวกระจกข้างพับไฟฟ้าด้วย พร้อมกับตัว Techart Full Kit นะครับ เป็นคาร์บอนมาให้ทั้งหมดเลยแบบครบทุกชิ้นจริงๆ คันนี้ครบทุกชิ้นจริงๆ นะครับ ออกที่ Techart Thailand นั่นเองนะครับ และที่ขาดไม่ได้นะครับ Cruise Control เลยตัวสุดท้ายให้มาด้วย เพราะฉะนั้น ออปชันที่ว่ามาทั้งหมดนี้ถ้าวันนี้นะครับคุณไป config นะครับที่ Porsche Thailand นะครับวันนี้รับรองเลยราคารถคันนี้นะครับทะลุ สามสิบ ล้านบาท เพราะว่าชุดแต่งอีกราคาหนึ่งล้านสองแสนบาท Techart Complete นะครับแบบคาร์บอนแบบนี้ เพราะฉะนั้น สามสิบ กว่าล้านบาท เพื่อนๆเก็บไว้เลยครับ Techart จี ที Street R สามสิบเก้าจุดเก้า ล้านบาท เพื่อนๆสามารถเลือกซื้อได้เช่นกันนะครับหรือว่าเพื่อนๆอยากซื้อตัว Flyweight นะครับ Techart Flyweight ที่เป็น Turbo S ก็ ห้าสิบ ล้านบาท เพื่อนๆก็สามารถซื้อได้เช่นกัน แต่ว่าวันนี้เควินเอาดีลดีๆ แบบนี้มาให้เพื่อนๆนะครับ Turbo S Techart Complete สี Jet Black นะครับ ภายในแดง Full Option เต็มๆ แบบนี้มา เก้าพัน นะครับผม ยี่สิบสามจุดเก้า ล้านบาทมาเป็นเจ้าของเลยครับ อยากได้ทำไงอาจารย์ อยากได้ทำไงวะ ศูนย์ เก้า สี่ แปด เก้า สอง แปด เก้า สอง สี่ หรือว่า ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หก เก้า เจ็ด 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 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ วันนี้นะครับแน่นอนเรามีไป Car Event ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะนำรถคันนี้นะครับไปให้เพื่อนๆดู เพราะว่าที่นู่นนะครับเขากำลังมีงาน Bangkok Auto Salon สองพันยี่สิบสาม อยู่กำลังเดือดมากเลยนะครับผมแน่นอนครับเราต้องไปเฉิดฉายกันหน่อยไหมวันนี้ ฮะขอออกไปแบบเฉิดฉายกันหน่อยครับวันนี้ เฉิดฉายนิดนึงเฉิดฉายนะครับ เอาป้ายขายไปแปะเลยไหม <laughs> แปะ ขายอย่างเงี้ย <laughs> เนาะโปรโมชั่นดีๆอย่างนี้บอกเลยว่าอย่าพลาดเพื่อนๆอย่าพลาดครับ แล้วเดี๋ยวเราไปติดตามชมงาน Euromeet และ Bangkok Auto Salon สองพันยี่สิบสาม กัน Let's roll
It's all goody. They just wanna say what you shouldn't, say what you couldn't do, but look it, they softer than pudding, <laughs> sweeter than a chocolate chip cookie. So I punch their number like a bookie. They wishing they could cook me. They wishing they was fishing and could hook me. They wishing they could tell their man they took me. But looky, hold on. I'm always in protect mode. Yeah. I keep my enemies, frenemies in a guess mode. Yeah. I don't have time for these suckers that be in yes mode. Yeah. You playing checkers, I'm sorry, but I'm in chess mode. Damn. Laced up, check. Bags packed, check.
Bangkok Auto Salon สองพันยี่สิบสาม ครับ อยู่กับเควินนะครับ แล้วก็น้องไมค์ and น้องเจมส์ ครับ เป็นไงงานวันนี้
สนุกดีค่ะวันสุดท้ายแล้วด้วย
สนุกดี โอเคเลยเนาะวันนี้เรามาเราไม่มีอะไรมาก เพราะว่ารถเนี่ยดูเบื่อแล้ว เอาว่ารถที่น้องๆอยู่มา คันที่แบบชอบเลยคันเดียวอ่ะ ขอแบบคันหนึ่งเลย คันไหน
คันเดียวเลยเหรอ
ใช่ครับเอาน้องไมค์ก่อนเลยมา
โตโยต้าค่ะ ยืนอยู่บูธโตโยต้า
โตโยต้า
จริงๆ วันนี้ที่โตโยต้านำมาภายในงานค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นรถกระบะ
ครับ
อ่าฮะ มันก็เป็นรถ
อืม
จะเป็น
เอส ยู วี
ใช่
น้องๆก็อยากไปกินข้าวด้วยครับจะได้ไหม
ได้ค่ะ พี่ตั้งโต๊ะโอมากาเสะตรงหน้าบูธหนูได้เลยเฮ้ย
เฮ้ยโอเค เรียกมา
ตรงนี้เลย
เรียกมา ฝาก Instagram ของน้องๆ มา
ได้ค่ะเอ่อของไมค์นะคะ
ได้ค่ะ
ไมค์ underscore สุรัสวดีค่ะ
ครับ อยู่
อ่าของเจม ไอ จี ค่ะ G E M M I I Z Z underscore ค่ะเจมมี่
โอเค ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ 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 น้องแบมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องแบมไทน์สวัสดีครับ
อันนี้ค่ะ
ชื่ออย่างเท่นะครับ วันนี้เอาง่ายๆ งาน autosalon นะครับ อันนี้กำลังประกวดอะไรกันอยู่ ถามกันเลยเลยกัน
ประกวด A-Class ของประเทศไทยค่ะปกติแล้ว
เออ
A-Class เนี่ยจะมีที่ประเทศญี่ปุ่นจะเป็นโตเกียวของ
ครับ
A-Class ค่ะ
อ๋อครับผม น้องแบม น้องแบมไทยพี่ถามนิดนึง ถ้าเกิดว่าตั้งแต่ที่เดินมาทั้งหมดเนี่ยในงานเนี่ย ขอแบบคันเดียวที่แบบ
คันเดียวเหรอหนูชอบรถโบราณรถเก่ารถแต่งอะไรเงี้ยค่ะจะเป็นแนวแบบรถคลาสสิกอะไรประมาณนี้เพราะว่ารู้สึกว่ามันมันดูโบราณแบบ
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
มีเสน่ห์
สวยอ่ะใช่
อ่ะ timeless timeless
ใช่ใช่
เนาะ
รถไอ้รถเต่าอ่ะ
รถเต่าอ๋อ
Volkswagen Volkswagen เดี๋ยวตอบให้ อ่ะน้องมาเลนไทน์
ส่วนหนูชอบมิซูค่ะ
มิตซูเหรอ
ใช่มิซูบิชิแต่ว่าจะเป็นรุ่นเก่า
โอ้โหชอบชอบรถแบบแรง ครับ
หนูจำหนูก็จำไม่ได้ที่เป็นรถแข่งอะค่ะที่สมัยก่อนที่เขาชอบมาแข่งกัน
อ๋อ อี โว
ใช่อีโวอีโวใช่เพราะว่าบ้านเคยมีแล้วก็เลยหลงใหลในอีโว
อี โวชอบ อีโว ครับ ขอถามเพิ่มอีกอย่างนึงแล้วกัน อันนี้สเปคหนุ่มๆถามได้ปะ
สเปคหนุ่มๆได้ค่ะ
โอเค มาเลยบอกสเปคเข้าไปหน่อย เอาใจเก่ง
แล้วก็ตัวสูง
<laughs> ครับผม
อายุประมาณสามสิบห้า
<laughs> สเปคเยอะนะใครที่ตรงสเปคอยู่นะครับอย่าลืมน้องแบมนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเค น้องแฟนไทยอ่ะ
รวยค่ะหยอกหยอกเล่นหยอกเล่น <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่นคือจริงๆก็คือคนที่คุยกันได้แบบง่ายๆเข้าใจกันทุกอย่างแค่นี้ค่ะ
เหมือนกันเลยง่ายๆเลย ครับ ครับผมจำไว้นะเพื่อนๆน้องๆทั้งหลายนะครับฝาก Instagram ไปเลยดีกว่าเข้าไป follow น้องแบมก่อน
Instagram นะคะ B B A M M K O O
alright you
Instagram ค่ะ ดับเบิลยู อาร์ ที จุด V A L E N ค่ะ
อืมโอเคได้เลยครับ
ฝากด้วยนะคะ
ฝากเลยนะคะ
โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บูธ
ซี อาร์ ซี
เป็นไงครับวันนี้เขาขายอะไรกันเนี่ยฮะ
ขายอะไรดีคะ
<laughs>
ขายตัวเราเองหรือว่า
ขายความสวยหรือเปล่าบูธนี้ไม่ได้ดูของเลยฮะที่เดินผ่านมานะ
ไม่ ต้องเดินมาหาเราก่อน
ใช่ไหมดีกว่าเนาะ
ใช่
ก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนชื่อ
สวัสดีค่ะ จิบค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะน้องเนยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออีฟค่ะ
โอเคนะครับพี่เควินจะถามว่าทั้งหมดที่อยู่ในงานเนี่ยอันนี้อยู่มาหลายวันจนมาสุดท้ายแล้วถูกต้องไหมคืออยากจะบอกแบบไหนชี้รถมาคันหนึ่งนี้เดินมาทุกวันแล้วแบบเฮ้ยเห็นเฮ้ยคันนี้เอ้ยเจอคันนี้แล้วอยากมองอีกอยากมองอีกอ่ะเหมือนแบบผู้ชายเจอสาวแล้วแบบเอ้ยคนนี้สวยมองอีกแล้วมองอีกแล้วอย่างเงี้ย
คันไหนดีล่ะ
อย่าบอกนะคันนี้
ใช่กำลังดูนี่แหละมอเตอร์ไซค์อ่า
<laughs> กำลังดู พิซซ่าคอมพานีแล้วกัน
ต้อง
สปอนเซอร์ปะเนี่ย
มีประโยชน์นะคะเราทำอาชีพได้ไงล่ะขับทำงานค่ะ
อ๋อ
เก๋ไหมล่ะ
โอเคขอเป็นสี่ล้อได้ไหมมาคันหนึ่ง
อ่ะสี่ล้อเหรอคะ
ครับครับ
อุ้ยขอข้างๆคันเขียวดีกว่าค่ะ
ข้างคันเขียว
อ่าใช่
ข้างคันเขียว อี คิว เอส อ๋อชอบแนวหรูมาคันหนึ่ง
ชอบคันนู้นซีวิกสามประตู
อะไรนะชอบคนนู้นเหรอ
เฮ้ยได้หรอได้หรอ
<laughs>
ขอร้องเพลงหนึ่งได้ไหมอย่ามาเล่นกับไฟ
อ่ะ <laughs>
<laughs> คนจริงว่าคนจริงว่า
ร้องประจำเลยนะบอกเลย
คนจริงว่าชอบคันนู้นซีวิกสามประตูแบบว่าเฟี้ยว
ใช่ปะ
ใช่ชอบแบบเฟี้ยวแบบแรงซิ่งถึงใจ
ถ้ารถมันแข็งแข็งหน่อยแอร์ไม่ค่อยเย็นขึ้นไหม
เอาขึ้นสิคะถ้ามันแข็งก็โอเคอยู่
อันนี้รถเนาะ
ออกได้ออกอากาศได้เหรอเนี่ย
<laughs> ออกได้สบายมาก YouTube Channel
ค่ะโอเค อยู่ชอบชอบชอบ
ครับมาเข้ามาใกล้นิดนึงอย่าเพิ่งหนีพี่อย่าเพิ่งหนีพี่นะครับ
ค่ะ
มา
คันนู้นค่ะ สีเขียว
สีเขียวจี
อ๋อชอบเหมือนกัน
หกสาม
ใช่ใช่
ตาถึงด้วยคันยี่สิบล้านนั่นน่ะ
ใช่ ใช่
นะครับอันนี้ชอบที่ว่าแพงหรือว่าชอบที่ว่าเท่
เพราะแพงค่ะ
<laughs> แค่นั้นเลย
ก็เลยชอบเลยใช่
ใช่ป่ะโอเค รถที่ใช่แล้วสเปคผู้ชายที่ชอบ
โอ้โห ขาวตี๋ตัดผมหน้าม้าค่ะ แล้วก็แบบว่าหุ่นดีๆอะค่ะ อ่ะปาดหน้าหน่อยค่ะ ปาดหน้าหน่อยอ่าหน้าม้า
มามา โอเคครับผมมา
ขาวตีใส่เสื้อสีดำ
เฮ้
อ๋อเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ย กางเกงยีนหรือกางเกงสแล็ก
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าชอบผู้ชายแนวนี้เออชอบผู้ชายดุดุเข้มเข้ม
อ๋อ แล้วชอบใส่กางเกงสแล็กหรือกางเกงยีน
ชอบใส่กางเกงเอ่อนาย <laughs>
<laughs>
ชอบใส่กางเกงอ่ะนายค่ะเออใช่
โอเค
โอเคอ่ะตัวเองว่าง
มาอันนี้มั่ง
เพื่อนแย่งเล่นไปหมดแล้วอ่ะทำไงอ่ะเนี่ยชอบผู้ชายสีส้มใส่เสื้อสีส้มค่ะ
ชิบหายแฟนเขาอยู่นี่
ตายแล้วตายแล้ว
ก็มันไม่รู้จะเล่นอะไร ตายแล้วขอโทษค่ะ
เอามีดมาหรือเปล่าคะเอามีดมาหรือเปล่า
ไม่มีแต่ปืน
มันไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วอ่ะ
ไม่อะไรอ่ะโอเคงั้นง่ายๆเลยฝาก ไอ จี จากขวาไปซ้ายบ้างมา
อ่ะฝาก ไอ จี นะคะ ifimu dot mister dot fox ค่ะ
ครับ
ค่ะ คุณนมค่ะ K H U N dot N N นะคะ
ค่ะเบนเวลา underscore H N ค่ะ
โอเค เรียบร้อยครับ เจอกันบูธหน้า ครับ น้องแอนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องแก้มสวัสดีครับ
ค่ะ
ช่อง Kevin BK Garage ครับวันนี้อ่ามาแบบมีคำถามวันนี้อยู่จนวันสุดท้ายแล้ว
ใช่
เดี๋ยวคือคำถามของเราแบบง่ายๆ ชิวๆนะครับ รถที่ใช่สเปคผู้ชายที่ชอบ ถามแค่ สองคำถาม เออ
ใส่แว้นแล้วกันใส่ย่อได้ไหม
ใส่ย่อได้ได้ได้
รถปิกอัพยูสุเลย
เหรอ
อ่าม
องทุกวัน
ใช่มองทุกวัน
เหลียวเลย
ชอบชอบ
อ๋อโอเค
เดี๋ยวจะไปเป็นโคโยตี้เต้นอยู่บนรถปิกอัพ
เดินไปถ่ายเลยดีกว่า <laughs> น้องแก้มอะครับ
ชอบคันนี้
ตรงนี้เหรอ Lightning McQueen
เหมือนตัวการ์ตูนเลยอ่ะ
ใช่ มันเป็นรถรถในการ์ตูนเลย เรื่องอะไรนะ Cars Cars เออมันแบบความจริงมันเป็นรถที่แบบทำขึ้นมาเลยแบบตัวดังในงานนี้เลยครับ เออ อยู่ใกล้มองทุกวัน โอเค เอารถที่ใช่แล้ว แล้วสเปคผู้ชายที่ชอบ
ก็ชอบเป็นคน
เสื้อส้ม เสื้อดำ เสื้อขาว
เสื้อเหลืองได้ไหมคะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの
โอ้ก็
ไม่ได้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอึกอักอึกอัก
ไม่เขิน
เอ้ยอึกอัก
มันเขินมันเขิน
ก็ชอบแบบใจดี
ใจดีใจเย็น
ใช่
แล้วถ้าขับ ดีแม็ก ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
เป๊ะเลยนะ ใช่ไหม
ใช่
โอเคโอเคของแก้มอ่ะ
ชอบผู้ชายเอาอกเอาใจ
โอเค
เอาอกด้วยแล้วก็เอาใจด้วย
ใจเก่ง แต่ต้องสม่ำเสมอ
ใช่
สม่ำเสมอ โอเคได้เลยครับ วันนี้ช่อง Kevin BK ขอบคุณมากนะครับ ฝาก Instagram ให้เพื่อนๆ ไป follow
ไอ จี แอนแอนนลันพัฒน์ค่ะ
โอเค
ไอ จี ริยา underscore ลินดาพัฒน์ค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณครับผม เควินอยู่กับน้องวิวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอเค ก่อนอื่นเลยแล้วกันไม่พูดพร่ำทำเพลงฝาก ไอ จี เพื่อนๆเลย
อ๋อ ไอ จี วิวนะคะก็ w ชมวิวค่ะ w c h m v i e w ค่ะ
โอเค เรียบร้อยนะครับ วันนี้เราอยู่ที่บูธ เอ็น เอส เค
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะเอ็น เอส เค ทำอะไรเอ่ย
เอ็น เอส เค นะคะก็เป็นหนึ่งในเครือของสยามกลการค่ะ
ครับอ๋อ
ซึ่งของเรานะคะก็จะผลิตเกี่ยวกับลูกปืน
โอเค
เป็นตลับลูกปืนนั่นเองค่ะซึ่งนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเลย
ครับ ครับผม อ๋อ โอเค ก็คือแบบดูแลได้แบบเน้นรถญี่ปุ่นใช่ไหมเห็นบอก
ก็หลากหลายแบรนด์เลยค่ะที่ใช้ของเราไม่ว่าจะเป็น Honda นะคะ Toyota Nissan ค่ะ
ครับผม
ใช่ Mitsubishi Mirage ก็ใช้ของเราเหมือนกันค่ะ
เฮ้ยโอ้ดีมากเลยนะครับ โอเค เอ็น เอส เค นะครับ อย่าลืมไป follow นะครับ เพื่อนๆที่กำลังมองหาลูกปืนอยู่ <laughs> ลูกปืนรถนะ โอเคนะครับ โอเค แล้วก็นี้นะครับ ก็วันสุดท้ายของงาน
ใช่แล้ว
สามวันนี้มีแบบ เฮ้ย คันนี้แบบชอบเลยใช่เลย เดินแล้วเหลียว เดินแล้วเหลียวเลย
ถ้าเกิดว่าชอบที่สุดเลยนะ
อ่ะ
ก็ต้องเป็นรถของบูธเราแล้วแหละ เพราะว่ารถของเรานะคะ ใช้ตลับลูกปืนของ เอ็น เอส เค
อ๋อใช้ตลับลูกปืนก็เลยชอบเลย
ใช่
อ๋อโอเค อย่างนี้สมมติมีผู้ชายมาจีบจะถามเฮ้ยรถเธอใช้ลูกปืนของ เอส เค เปล่า
ใช่ ถ้าเกิดว่าใช้นะ เราให้คะแนนละ สามสิบ คะแนน
เฮ้ย เกินไป โอเค อ่ะ รถที่ใช่ โอเคละ Civic เอฟ ดี Type R นะครับ งั้นก็สเปคผู้ชายที่ชอบต่อเลยไหม
สเปคเนี่ยไม่เท่าไหร่ เอาเป็นสเปคนิสัยละกันเข้ากันได้ก็โอเค
อ่ะฮะ โอเค เรียบร้อยเลย น้องวิวขอบคุณมากนะครับวันนี้
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ Kevin BKK ครับ แน่นอนครับวันนี้มาดูบูธ W Work นั่นเอง ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
เนาะ สัมภาษณ์สาวๆ W Work ดีกว่าวันนี้
จะบอกว่าแม็กเราเนี่ยสวยทุกรุ่นเลย แล้วก็จะมีนี่อ c เซสซอรี่ต่างๆ
ครับผม
ที่มีในงานบางทีอาจจะไม่มีนอกงานเนาะ
ครับ
ไงก็ให้มาดูบูธเรานะวันสุดท้ายแล้ว
ครับ เนี่ยวันสุดท้ายแล้ว มีรถคันไหนที่แบบเดินผ่านแล้วคอเหลียวคอหัก เหลียวคอหัก
นู่นเลย
คันนี้เหรอ
ใช่
อ๋อ แสดงว่าชอบแบบเทสลา
บอกเลยว่า ใช่เทสลาแบบว่าโอ้โหทันสมัยมาก
รถ เออ
ก็เหมือนผู้ชายแบบแต่งตัวเนี้ยบๆแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยชอบอืม
เรียบร้อยดูเรียบร้อย นอแสดงว่าชอบ
clean clean
ชอบแบบรถไฟฟ้า
ใช
คนไห่นขับรถแบบยังเติมน้ำมันอยู่ เดินผ่านแล้วบอก เฮ้ย เหม็นควันว่ะ
โอ้ยนี่ก็นั่งเหมือนกันค่ะ <laughs> นั่งเหมือนกันนั่งแก๊ปด้วยไม่ใช่อะไร
<laughs> นั่น นั่นครับ
<laughs>
ครับน้องสองอ่ะ
สองสองอ๋อก็เหมือนกันจริงๆชอบสีขาวกับสีน้ำเงินเพราะว่า
อ๋อคันข้างหลังนี่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่เพราะว่าอะไรมาเขาใช้ล้อ W Work เออมันต้องเท่แบบนี้มันมันต้องแบบนี้เลยใช
อ๋อล้อ W Work อาร์สามห้า เฮ้ย สั่งเบิก W Work เลยครับเบิก
่ รับรองว่าผู้หญิงชอบทุกคน
ใช่ไหมหมายถึงล้อ
ใช่ ล้อสิ
ล้อแม็กค่ะ
อ๋อ <laughs> โอเค โอเค รถที่ใช่ แล้วสเปคผู้ชายที่ชอบอ่ะ ชอบแบบเสื้อดำ เสื้อขาว เสื้อส้ม หรือว่า
โอ้ถ้าพี่จะพูดงี้หนูก็เขินดิ ก็ชอบแนวแบบว่าแบบแต่งตัวดีแต่งตัวอะไรอย่างงี้อืมแต่งตัวเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ครับ อ่าฮะ อ่า โอเค ขอแต่งตัวเป็นนี่คือแบบ
เหมือนรู้กาลเทศะเอองานนี้แต่งแบบนี้จะดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
จีบแบบชอบละอืม อ่า โอเคครับทั้งสองครับ
ชอบผู้ชายแบบแต่งตัวสะอาดสะอาดอะไร
ครับ
เออนั่นแหละคล้ายๆกันเนาะ
อย่างงี้เออประมาณนั้นแล้วก็แบบคลีนคลีนดูแลตัวเองดีๆอะไร
คลีนคลีน
อ่าโอเคโอเค
อย่างงี้ค่ะใช่
โอเค
หน้าตาทรงผมอะไรเงี้ยต้องแบบ
ได้เลย เลยครับ โอเคครับ ฝากให้เพื่อนๆเรียบร้อย เพราะนั้นมาแกรมเลย มาครับ
ก็ ไอ จี วี ที ดี เอ็น พี แอล อี Facebook วิววรธิดานะคะยังไงก็ฝากด้วยค่ะ
โอเค ครับ มา
นะคะ Instagram ค่ะ ชื่อยาวนิดนึงค่ะสองธัญธรค่ะ S O N G T H U N T H O R N ค่ะสำหรับ Facebook ก็สอง Lyrics นะคะ ฝากด้วยค่ะ
โอเคครับ น้องวิวทั้งสอง พี่เควินขอบคุณมากนะครับวันนี้ ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สุดท้ายนะครับ ปิดด้วยบูธ W Work นะครับ แล้วก็แน่นอนครับ ข้างๆเควินนะครับ น้องเอลตูน
ค่ะใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอเค
สวัสดีค่ะ
ครับผม มีน้องทีมงานฝากถามบอกว่าที่บ้านแบบกินไฟนีออนหรือเปล่า
จริงเหรอ ทำไมอ่ะ
<laughs> ขาวไงขาวจั๊วะ
อ๋อ
<laughs>
แสงด้วย เพราะแสงในฮอลล์อิมแพคค่ะ
ครับเขาแซวบอกกินไฟนีออนเป็นอาหาร
ใช่ ไม่บรรยากาศดีสถานที่จัดงานดีทุกอย่างดี
<laughs>
โอเค แสงสวยค่ะ
เออ ดีคนก็สวย
เอ้ย
จัดไป โอเคครับ รถที่ใช่ สเปคผู้ชายที่ชอบ ขอรถที่ใช่ก่อนในนี้เลยที่แบบเดินมาแล้วเหลียวทุกครั้งเลย
จริงๆ หนูก็ต้องยกให้คันนี้ค่ะข้างหลัง
จี ที อาร์
ใช่ตัวหลังเลย ใช่
ต้องแบบคนเล่นรถนะ
เปิดมาเลยแบบสวยมาก
ใช่ไหม
เพราะว่าหนูเห็นนะ
อืม
ใครก็ต้องมาจอดถ่ายคันนี้ แล้วก็
ใช่ปะ
หนูเห็นแก๊งแก๊งหนึ่งเดินมา เนี่ยรถในฝันฝันว่าชาติหน้าน่าจะ
เออ
<laughs> มีมีลูกค้าเดินมาพูดอย่างนี้เลยก็เลยแบบเออเออก็ก็คงจริงๆแล้วถ้าเรามีฝันเราทำให้ชาตินี้ก็ได้ค่ะ
โอ้ ครับ อย่างเท่เลยคันนี้นะ Liberty Walk อาร์ สามสิบห้า จานชอบป่ะ
ชอบมากครับ
โอเค รถที่ใช่ไปแล้วสเปคผู้ชายที่ชอบมา
ชอบคนโตกว่า อันดับแรก
อ่ะ
คนโตกว่ายิ้มหวาน
อ่ะ
เอ่อไม่ตามใจเราแต่ก็เป็นคนที่แบบว่าตามใจบ้างไม่ตามใจบ้าง
อ๋อ คือแบบขอให้มี feel บ้าง ไม่อยากให้มันง่ายเกินไปมันเล่นกันหน่อยวะ
ใช่ต้องมีลูกเล่นชักเขย่อไปชักเขย่อกันมาพวกความแบบ
เออ บูบุนบูบุน
มันต้องแบบสู้กันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยจะได้มีรสชาติอะไรอย่างเงี้ยดุเดือดเลือดร้อนเลือดพล่านขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ ใช่ปะ ดุก็ตีกันไปเลยทะเลาะจะหวานกระเจี๊ยบ
เออแต่ว่าเราจะอยู่ในเวอร์ชันที่แบบว่าแคร์กันดีกว่าหึงหวงกันอะไรอย่างเงี้ยแบบพอเราทำงานเป็นพริตตี้เนาะเราก็จะแบบชอบคนที่แบบมาหวง
ใช่ปะ
ห่วงพอดีนะอย่าห่วงเยอะเพราะว่าเดี๋ยวแฟนคลับหาย
อ้าวแล้วใครมายืนกอดอกดูชั่วโมงละ
ไม่มีอย่าพูดอย่างงี้เดี๋ยวตายอยู่อยู่กับบ้านไปคือเละเลยนะคะ
โอเค
ไม่มีไม่มีค่ะ
โอเค เอ้าฝาก ไอ จี ไว้นะครับผม
ไอ จี ค่ะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะแอลลี่ตูนสกายค่ะ E W L E N N T W O N N S K Y ค่ะ
โอเค ยาวดี แต่จำได้นะ นี่ โอเคครับน้องเอลตูนวันนี้ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณ
ครับ สวัสดีครับ ฝากช่องของเราด้วยนะครับ ปิดรายการกับน้องเอลตูนเรียบร้อยนะครับ ช่อง Kevin BKK อย่าลืมกด subscribe นะครับ รถสวยราคาดี แล้วก็แน่นอนครับ ตอนเปิดรายการของเรานะครับ Porsche เก้าเก้าสอง Turbo S นะครับ มาเร็วมาเป็นเจ้าของนะราคาฮอตสุดในตลาด ยี่สิบสามจุดเก้า ล้านแค่นั้นเองนะมา follow ด้วย YouTube Channel Kevin เว้นวรรค บี เค let's go เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
You playing checkers, I'm sorry, but I'm in chess mode. Damn. Laced up, check. Bags packed, check. Make moves, check. Sorry, mate. Laced up, check. Bags packed, check. Make moves, check. Sorry, mate, check.
สวัสดีครับ นี่ก็ Kevin BKK Garage นะครับ อันนี้เป็นโชว์ของ
Test Drive ค่ะ
ครับผม แล้วผมก็จะถามคำถามง่ายๆครับ รถที่ชอบที่สุดคือรถอะไรครับ
แม็กลาเรน
โอ้ แล้วสเปคผู้ชายครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลย
ใช่
สูงขาว
ไม่มีเลย
ไม่มีสักนิดโด
ไม่มีสเปคเลย
ได้ครับ แล้วขอวาร์ปหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ไอ จี G E K O ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
Safe and I shouldn't. In a hoodie with my face all crooked. Suckers hate, it's all goody. They just wanna say what you shouldn't. Say what you couldn't do, but look it, they softer than pudding. <laughs> Sweeter than a chocolate chip cookie. So I punch their number like a bookie. They wishing they could cook me. They wishing they was fishing and could hook me. They wishing they could tell their man they took me. But looky, I'm always in protect mode. I keep my enemies, frenemies in a guess mode. I don't have time for these suckers that be in yes mode. You playing checkers, I'm sorry, but I'm in chess mode. Damn. Laced up, check. Bags packed, check. Make moves, check. Sorry, mate. Laced up, check. Bags packed, check. Make moves, check. Sorry, mate, check.
The stakes are very high. Find the, the juiciest principles.
Kevin B K K Garage
Kevin B K K Garage
Kevin B K K
Garage ค่ะ
Kevin B K K Garage
But to win the larger campaign, the war that you've been tasked to win. Now the question is, what kind of a general are you? A successful general is a highly